ฝรั่งมา10
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
กว่าปีเนี่ย ดิฉันไม่เคยเห็นเคสไหนเลยที่ ให้เข้าเครื่องจับเท็จนะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ ขอคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะคะคือ ไปอ่านเจอมา คือ เขาถามว่าท่านใดเคยแต่งงานหรือจะแต่งงานกับแฟนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะหรือเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเขาขอให้เราทำสัญญาก่อนแต่ง และ สำคัญนะคะอันนี้ให้เราเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อดูว่าเราไม่ได้โกหกจริงๆอันนี้หนักนะ หนึ่งทำสัญญาก่อนแต่งเราไม่ติดนะคะแต่มันถือว่าเป็นเรื่องปกติเรารักชอบกันแล้วค่อนข้างระวังตัวมากในเรื่องทรัพย์สมบัติ แล้วถ้าทำเราต้องป้องกันสิทธิ์อะไรไหมข้อ2การเข้าเครื่องจับเท็จมันน่าจะไม่ปกติเคยมีแฟนมาไม่เคยเจอ crazy อย่างนี้มาเลยแต่พอเข้าใจเขาอยู่มีท่านใดเคยมีประสบการณ์ ที่ก่อนแต่งงานแฟนให้เข้าเครื่องจับเท็จบ้างคะ หมายเหตุเขาเคยแต่งงานมาก่อนที่อเมริกาอย่างที่รู้ กฎหมายที่นั่นค่อนข้างไปในทางฝ่ายหญิง เขากลัวว่าการหย่าถ้าเราหย่าแล้วจะต้องแบ่งสมบัติเขามั้งคะนะคะ ส่วนเรื่องการจับเท็จเขาเห็นเราถ่ายรูปกับเพื่อนที่เป็นทอมใน IG หลายรูปเลยเขาเลยอยากจะรู้ว่าเพื่อนจริงๆหรือว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟน ประเด็นขอให้เข้าเครื่องจับเท็จไม่ได้อยู่ที่ว่าเคยคบกับผู้หญิงหรือไม่เคยคบแต่ที่เราบอกว่าไม่เคยคบเนี่ยเราไม่ได้โกหกนะแต่ทำไมเขาถึงว่า เราโกหก เขาบอกว่าเขาถือเรื่องการ โกหกมาก แบบเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยไหมคะถ้าเราตกลงและแต่งงานกันนะคะ ก็จะมีหลากหลายความคิดเห็นนะคะที่เข้ามาให้ความคิดเห็นนะคะแต่เดี๋ยวขอ ป้าแก้วขอแสดงความคิดเห็นหน่อยนึงคือ การที่ ทำสัญญาก่อนแต่งนะคะ มันก็ไม่แปลก มันไม่แปลกนะคะเพราะว่าหลายคนที่ทำสัญญาก่อนแต่งเนี่ย หลังจากที่แต่งงานแล้วไปอยู่ด้วยกันแล้ว ฝ่ายสามีก็อาจจะเปลี่ยนทำสัญญาใหม่หรือว่าเป็นโมฆะไปเลยอันนี้ก็มีนะคะเยอะแยะนะคะ มันก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งคือ มันก็สมบัติเขาอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็น ทรัพย์สินของ พี่น้องของตระกูลหรือว่าการ ร่วมหุ้นกับคนอื่นนะคะในหลายๆอย่างในหลายๆเหตุผลอันนี้ก็ ทำไปเถอะนะคะมันไม่ใช่ว่าเป็นการไม่ไว้ใจกันแต่เพื่อความสบายใจทั้งเขาและเรานะคะ ท่านใดที่ยังติดเรื่องการ การ ทำสัญญาก่อนแต่งแล้วมางองมาแงงว่าเขาไม่ไว้ใจเราเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้อย่างนี้เง่านะคะก็คือนั่นไปเลยแต่ส่วน อันนี้หนักนะถ้าว่าให้เข้าเครื่องจับเท็จนี่เฮ้ยมันอะไรวะเฮ้ยเราไม่ใช่อาชญากรรมอาชญากรเราไม่ใช่ โจรเราไม่ใช่อะไรที่ไหนเฮ้ยคนนี้นะคนนี้ผู้หญิงคนนี้จะไปเป็นเมียคุณนะเว้ยเฮ้ยคือทำสัญญาก่อนแต่งมันก็ อาหยวนหยวนน่ะนะแต่ว่าให้เข้าเครื่องจับเท็จบ้าเปล่าวะ คือหนักนะ ตั้งแต่ดิฉัน <laughs> คบและคุกคีกับ บรรดาเมียฝรั่งมา10 กว่าปีเนี่ย ดิฉันไม่เคยเห็นเคสไหนเลยที่ ให้เข้าเครื่องจับเท็จนะอย่างมากก็ ทำสัญญาก่อนแต่งนะคะ <laughs> แต่เข้าเครื่องจับเท็จไม่เคยคือถ้า ให้คุณไปคุยกับเขาดีกว่านะคะคือไปคุยกับเขาว่าเฮ้ยเรื่องจะเครื่องจับเท็จเนี่ยมึงบ้าเปล่าตลก ป่วยเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ คือ มันก็อยู่ที่ตัวคุณเองเจ้าของโพสต์เองนะคะว่าเฮ้ยถ้า คุณจะโอเคไหมถ้าเข้าเครื่องจับเท็จในเมื่อเรา คือคิดแบบสบายสบายใจนะคะในเมื่อเราไม่ได้โกหกเราไม่ได้อะไรก็คืออยู่นะเข้าเครื่องจับเท็จจับก็จับไปอะไรแบบนี้นะคะให้มันแล้วแล้วไป แต่นะคะ คือถ้าคุณเต็มใจในการทำก็แล้วไปแต่ถ้าคุณทำด้วยความฝืนใจมันก็จะเป็นบาดแผลเล็กๆนะคะถ้าเรายิ่งไม่คุยกันไม่อะไรกันมันก็จะบาดแผลมันก็จะเริ่มใหญ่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 ขึ้นนะคะจนสักวันหนึ่งมันก็รักษาไม่หายนอกจากจะตัดทิ้งนะคะ นะยังไงก็ขอให้เจ้าของโพสต์นี้ก็คือ กลับไปคิดเองตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะว่ามันจะยังไงคุณไหวไหมคุณรับได้ไหม มันอยู่ที่คุณค่ะไม่ได้อยู่ที่พวกเราที่มาแสดงความคิดเห็นหรืออะไรนะคะ คือเพื่อนๆหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นได้แต่คนที่จะตัดสินใจจริงๆก็คือคุณเพราะว่าตัวคุณ ต้องไปอยู่กับเขาไม่ใช่พวกเรานะคะ เอาละค่ะแล้วทีนี้เราก็หันมาดูที่ ความคิดเห็นต่างๆนะคะที่เพื่อนๆมา ร่วมด้วยช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะคือ เป็นเรื่องปกติค่ะของคนที่นี่เรียกว่า prenup นะคะคุณก็หาทนายฝั่งคุณด้วยดูข้อเสนอดีๆอย่าให้เราเสียเปรียบ เราว่าดีออกเราก็ทำอยู่กี่ปีได้กี่ล้านก็ว่าไปหลังเลิกเราไม่ชอบไม่รับผิดชอบทุกกรณีอะไรแบบเราไม่รับผิดชอบทุกกรณีคนประเทศนี้ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยไว้ใจคนเอเชียค่ะ กลัวมากอบโกยอยู่ๆกันไปนานๆเขาก็อาจจะยกเลิกได้นะคะเหมือนหลายๆคู่ เขาอาจจะยังไม่ไว้ใจคุณในช่วงแรกๆคุณเข้าไปอยู่เหอะที่เนี่ย มีแต่ได้กับได้ ยิ่ง แต่งครบ10 ปีแล้วยิ่งดีนะคะส่วนเรื่องเข้าเครื่องจับเท็จนี่ แลดูจะหนัก <laughs> นะคะ เอาละค่ะส่วนเรื่องต่อไปนะคะ อ่ะมาต่อกันค่ะ เมื่อกี้ต้องหยุดไปเพราะว่า แฟนเปิดเพลงเสียงดังนะคะ กลัวติดเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ แล้วทีนี้ ความคิดเห็นต่อไปนะคะ คุณหาทนาย ที่แปลไทยให้คุณด้วยนะคะ แจกแจงทุกรายละเอียดให้คุณเข้าใจ ถ้าตรงไหนคุณไม่โอเค คุณก็แย้งไปได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งเซ็น และเห็นคุณบอกว่า จะมา K1 คุณต้องมั่นใจนะคะว่าสัญญาโอเคกับคุณดี เพราะถ้ามีปัญหาเขาไม่แต่งไม่จด คุณจะต้องกลับไทยอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ ไม่เหมือนมา CR1 นะคะ มาถึงรอสักพักจะได้กรีนการ์ดเลย แต่รอนานกว่าต้องเอามาให้ชัวร์นะคะ ยิ่งคุณทำงานทำการดีที่ไทย อาจจะเสียโอกาสต้องลาออกมาเขาไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลย แต่ถ้าไม่โอเค ก็ส่งคุณกลับ เพราะฉะนั้นอ่านข้อตกลงให้ดีๆ ก่อนเซ็นสัญญาก่อนแต่งนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ส่วน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะคะ ก็บอกว่า เกินไปไหมอ่ะ จะมีผัวมีเมียทั้งทีต้องขนาดนี้เลยเหรอ รวยแล้วงกกลัวแต่เศษเงินกระเด็น ก็ไม่ควรมีเมีย คนเรามันมีวิธีป้องกันทรัพย์สินทรัพย์สมบัติตัวเองอีกหลายหลายทาง โดยที่ไม่ต้องทำลายความรู้สึกของคนที่จะร่วมชีวิตกับเรานะ คิดดีๆ ก่อนตกลงใจจ้า ความคิดเห็นต่อไปนะคะ สัญญาก่อนแต่งเป็นเรื่องปกติ แต่เข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยต้องถามเขากลับด้วยนะคะว่า ถ้าคุณสงสัยอะไรในตัวเขา เขาจะพร้อมเข้าเครื่องจับเท็จไหม มันก็ต้องแฟร์นะคะ แฟร์กันทั้งสองฝ่าย ไม่ได้มีสิทธิ์สงสัยในตัวเราอย่างเดียว เราก็มีสิทธิ์สงสัยในตัวเขาได้เช่นกัน นะคะ เพราะแค่คุณมาถามก็รู้แล้วว่าคุณรู้สึกเสียความรู้สึกอยู่นิดหน่อยนะคะ สู้ๆนะคะ อนาคตเราเราเลือกเองได้ แล้วก็เป็น ต่อไปนะคะ ความคิดเห็นต่อไป สัญญาก่อนแต่งพอเข้าใจได้ค่ะ สิ่งที่เขามีมาก่อนเจอเรายังไงมันก็คือของเขานะคะ แต่ถ้าในสัญญาบอกว่าให้อะไรเราหรือซื้อให้เราแล้วสามารถทวงคืน อันนี้ไม่โอเคนะคะ สัญญามันก็มีข้อดีกับเราอีกแบบ คือถ้าเขาเป็นหนี้ เราไม่ได้มีร่วมกันกับเขานะคะ อันนี้ในประเทศอเมริกานะคะ แต่ในกรณีเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย อันนี้ร้อนค่ะ ถ้าไม่ไว้ใจกันตั้งแต่เริ่มต้น อนาคตคงมาเป็นชุดใหญ่แน่ๆ จะกลัวเราโกหกอะไรขนาดนั้น ถ้าจะหวาดระแวงขนาดนี้ก็คือ <laughs> อย่ามาแต่งงานอย่าเอาเมียค่ะนะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าทำไมเรามองว่าการเข้าเครื่องจับเท็จมันดูเกินไปไหม จะมีเมียสักคนต้องขนาดนี้เลยเหรอ ข้ออ้างค่ะที่ว่าเคยมีอดีตไม่ดีผู้หญิงแต่ดีไม่ดีไม่ถึงกับจะต้องเข้ามานั่งเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ แค่เอามานั่งตอบคำถามเป็นข้อๆก็ได้นะคะนี่ขนาดยังไม่แต่งก็ยังอึดอัดแทนกับคู่ของคุณเลยยังไงขอให้คุณโชคดีนะคะ ความคิดเห็นต่อไปค่ะความรักความไว้ใจอย่างเดียวใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงเนอะคนเรามันซับซ้อนยิ่งมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถ้าเขาเป็นคนดีพอและเราไม่มีอะไรต้องกลัวก็ไม่ต้องแคร์ ส่วนเรื่องเข้าเครื่องจับเท็จอาจจะเสียความรู้สึกไปบ้างก็คุยกันให้เข้าใจนะคะฝรั่งบางคนอย่าแทบไม่เหลืออะไรเลยนะคะไม่แปลกหรอกที่เขาต้องคิดเยอะจับได้ที่ข้อตกลงไม่เอา เปรียบจนเกินไปก็ นะ ยังไงก็คิดให้ดีๆ ไป ส่วนท่านนี้ก็ให้แสดงความคิดเห็นนะคะไปก็ไม่ได้ทำสัญญาก่อนแต่งด้วยความไว้ใจและเชื่อใจเมียเพื่อนก็เตือนและเสนอ ให้ทำแต่เขาก็ไม่ทำพอเวลาผ่านไปหมดรักกันแล้วก็หย่ากันแต่ตอนที่หย่าผู้หญิงฟ้องร้องขอถือหุ้น 50% ของบริษัทผู้หญิงให้เหตุผลว่าบริษัทเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตอนที่พวกเขา อยู่ในระหว่างแต่งงานกันทั้งที่ผู้หญิงไม่เคยช่วยเหลือเข้าไปดูบริษัทเลย ฟ้องร้องขึ้นศาลอยู่3ปีสุดท้ายเขาก็ต้องแบ่งหุ้น 25% ให้กับเมียเก่าส่วนตัวมองว่าถ้าเขาจะปกป้องทรัพย์สินของเขามันก็ไม่แปลกนะคะมันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่การปกป้องทรัพย์สินนั้นไม่ควรที่จะเอาเปรียบเราเพราะเราแต่งงานเขาและก็เข้าไปเป็นเมียเป็นคนที่เขารักและรักเขาเขาควรจะให้เกียรติเราด้วยปรควรอ่านสัญญาก่อนแต่งให้ละเอียดก่อนเซ็นนะคะข้อไหนอ่านแล้วเอาเปรียบเจ้าของโพสต์เกินไป ก็แย้งขึ้นได้นะคะปล2เราก็เซ็นสัญญาก่อนแต่งค่ะตอนแรกเราก็น้อยใจว่าทำไมต้องเซ็นนะคะปล3การเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย มันเกินไปเกินไปจริงๆเห็นไหมคะทุกคนจะแย้งเรื่องการเข้าเครื่องจับเท็จทั้งนั้นนะคะ ส่วนความคิดเห็นท่านสุดท้ายนะคะ ไม่มีอะไรจะปิดค่ะไม่มีเลยจริงๆได้วีซ่าแต่งก็หอบกระเป๋าเดินทางบินมาคนเดียวแต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยพบกันมาก่อนนะคะคือคบกันโดยที่สามีบินไปหาอยู่เมืองไทยใน2 ปีแรกแล้วมั่นใจว่าเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรนั่นแหละเราถึงจะกล้าที่จะบินมาจดทะเบียนอยู่ด้วยกันกับเขาที่ทำสัญญาก่อนแต่งเพราะเราต่างไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้จริงๆไหม จึงได้ทำสัญญาเพื่อป้องกันปัญหาตอนหย่าแต่จนป่านนี้อยู่กันมา12 ปีก็ยังไม่มีวี่แววว่า จะไปกันต่อไปไม่ไหวเลยนะคะยังไง ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องนี้ก็ อยากให้เจ้าของโพสต์นะคะ คิดดีๆตัดสินใจดีๆ ถ้าคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่อะไรอ่ะไม่เลวร้ายไม่อะไรก็ แล้วแต่คุณคุณรักเขามากพอไหมนะคะแล้วคิดว่าที่ผ่านมา เขาโอเคมากพอไหมนะคะ เอาละค่ะเรื่องนี้ก็ขอฝากให้ FC ของป้าแก้วให้ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ ขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็น ความรู้นะคะเป็น ข้อคิดเห็นหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือถ้าใครไม่ชอบไม่อะไรก็ผ่านเลยไปได้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเอาละค่ะวันยังไงป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ